สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าพบกันเช้าวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 6 นาฬิกาตรงอยู่กับ Minenine เหมือนเช่นเคยนะฮะ ในส่วนของสัปดาห์นี้ยังคงอยู่กับมินิเกมกันอยู่นะฮะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราจบกันไปด้วยสงครามบนเกาะลอยฟ้า สัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นเกาะลอยฟ้ากันอยู่นะแต่ว่ามีเงื่อนไขพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือสิ่งที่ผู้ชมนะฮะกำลังเพิ่งตื่นขึ้นมานั่นเองนะนั่นก็คือเตียงนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะเริ่มต้นไปดูกันที่เบสวอลเดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าจะมีความเกรียนอะไรเกิดขึ้นบ้าง เฮ้ยอย่าเพิ่ง ซีเดียนจานสวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของมินิเกมวันนี้เช่นเคยนั่นเองนะฮะก็วันนี้พบกันวันจันทร์นะฮะลืมได้ไงว่ารายการเราออกวันจันทร์นะฮะ วันนี้วันจันทร์นะฮะที่ 15 พฤษภาคมนั่นเองก็ ยังอยู่กับมินิเกมกันเนาะแต่ถ้าใครนะครับเบื่อมินิเกมเดิมๆแล้วอะไรอย่างนี้นะอยากให้ไปเล่นมินิเกมไหนลอง <laughs> ลิ้นพันลองเสนอเข้ามากันได้นะฮะผ่านทางช่องคอมเมนต์นั่นเอง วันนี้ยังคงอยู่กับเกมที่แตวะ <laughs> อ่อนแอมากเลย อันนี้อะไรเอ่ย Free Easter Chest หรอเคลมก็ได้นะฮะเคลมไปงั้นแหละไม่ได้เปิด <laughs> เคลมไว้ก่อน อนาคตจะเปิดไม่เปิดก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเคลมไว้ก่อนอะไรอย่างงี้เนาะสวัสดีลุงลุงคือใครทักไปเรื่อยอุ้ยตกใจนึกว่าเหมือนเรา <laughs> เพราะมันชุดขาวเหมือนกันอะไรอย่างงี้เนาะ นะแล้วก็มีผ้าคลุมกากๆเหมือนเราด้วย <laughs> ผ้าคลุมฟรีนะฮะเกลื่อนกันทีเดียวในช่วงนี้ อันดับแรกนะครับเพื่อนเราก็ได้ทำการตกหลุมลงไปนะฮะเสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะขอแสดง RIP ด้วยนะขอแสดงความดีใจด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนของเรา <laughs> ชั่วร้ายมาก <laughs> จริงๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันรู้สึกว่าฉันน่าจะลืมอะไรบางอย่างตึงโป๊ะโอ้โหเปิดซะเยอะ <laughs> ใจเย็นเด้อเปิดแค่16ก็พอนะเปิดเยอะไปเดี๋ยวกระตุกนะฮะแล้วเดี๋ยวการเล่นของเรามันจะติดติดขาดขาดอะไรอย่างงี้เนาะเล่นไม่ smooth นั่นเองนะฮะ โอ้ ว้าว that's amazing นะฮะ Amazing England นะตึงโป๊ะเอาเงี้ยเอาเงี้ย พูดไปเรื่อยละ มีสักครั้งไหม ที่เธอจะไม่พูดไปเรื่อย ว้าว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  โอ้3จุดเลยเหรอฮัลโหลฮะ ฮัลโหลฮะ ฉันจะไปเที่ยวฮาวายหรือไง ฉันจะไปเที่ยวฮาวายหรือไง โอ้อ๋อสีแดงสีแดงเพื่อนเราสีแดงเพื่อนเราเดี๋ยวใจเย็นนี่ลืมเพื่อนกันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ลืมเพื่อนแล้วเหรอหุยเพื่อนร้องไห้แล้ว <laughs> อันนี้เหมือนก้อนอะไรสักอย่างเลย <laughs> เหมือนก้อนอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ มันคุ้นๆอ่ะเหมือนก้อนอะไรสักอย่าง แต่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรคือคุ้นอ่ะแต่ไม่รู้ว่าคุ้นอะไรไงเข้าใจปะมันคุ้นแต่ไม่รู้ว่าคุ้นอะไร นะ ตะดับตะดับตะดึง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 ว้าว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 เอาเพื่อนตายแล้วเหรอเพื่อนอย่าไปตายได้ไหมโอ้โหกระจอกอ่อนแอจะ <laughs> ว่าเพื่อนไปอีกนะฮะเดี๋ยวพอตัวเอง <laughs> ไม่อยากเห็นจุดจบตัวเองเหมือนกัน <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้อ๋ออ๋อก็ว่าทำไมสร้างเร็วนะนึกว่าโกงอ๋อไม่ใช่มันคือ item อยู่แล้วโอเค งงอะไรนั่นดิงงอะไรงงไปเลยทีเดียวจังหวะนี้นะ อ๋อ yeah มีใครไปเอา diamond หรือยัง เหมือนจะไม่มีใครไปเอา diamond เลย diamond ผู้น่าสงสาร สาร สารสาร สาร <laughs> มีความแบบพยายาม echo ให้ด้วยนะฮะ แหมเป็นคนดีจริงๆเลย โอ้โหซื้อมาจะเยอะเลยซื้อหมดตูดเลยนะเนี่ย หมดเลยเอา ไปเอา diamond กันนะฮะ ไม่มีใครไปเอา diamond GG หรอ GG หรอเอา GD ไม่ใครเอา diamond หรอ diamond เป็นของลีนะมันเป็นของลีนะลีกว่า อะไรนะ emerald ด้วยนะ emerald นี่ villager รับอย่างเดียวนะแต่ว่า diamond เนี่ย หลายอย่าง <laughs> ทำไมต้องห่อลิ้นเวลาพูดด้วยนะครับมันดู Dutch Irish มากเลยนะครับเป็นคนสองสัญชาตินั่นเอง สองสัญชาตินะฮะสองสัญชาติ คันจมูก <laughs> คันจมูกก็ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยเหรอเนี่ยว้าว โอ้ อะไรอะคืออะไร collect a diamond ก็ collect a diamond ฉันก็ควรจะทำไปตั้งนานแล้วหรือเปล่าหรือยังไงหรือฉันเพิ่งเคยทำได้เหรอหรอใช่ทำได้ตั้งนานแล้วนะฮัลโหล เฮ้ยทำอย่างนี้หมายความว่าไงเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยตกใจสตีฟ ตกใจว่าใคร <laughs> ตกใจว่าใคร ไก่จ้า เมื่อกี้ฉันเห็นสีน้ำเงินมันเข้ามา เมื่อกี้เหมือนเห็นสีน้ำเงินเลยอะ จริงไม่จริงไม่รู้ ที่แน่ๆ โอ้ งับ อ้าว นึกว่าจะให้คืนให้อุ้ยไม่เอาด้วยนะ แหม่หมั่นไส้จริงๆเลยพวกคนรวย นะจ๊ะพวกคนรวยจ๋า <laughs> เราซื้อ trap กันนิดนึงนะฮะ ซื้อ trap อะไรดีเอ่ย It's a trap อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกันซื้อ trap ซื้อ trap นะ ซื้อ trap ซื้อ trap It's a trap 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 ซื้อให้หมดอะมีอะไรซื้อหมดอะเอาง่ายๆนะฮะIt's a trap นั่นเองนะฮะ trap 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 ฝั่งนั้นรู้สึกว่ายังไม่มีใครไปเอา emerald เอ้ยอะไรนะ ไปเอา diamond เหมือนกันนะทำไมไม่มีใครเอา diamond เลย เกมนี้งงมากๆนะฮะ น่าสงสารน้อง diamond นะฮะ ก็เอาแต่ spin right round spin right round right round right round right now ก็ไม่มีใครไปเอาสักทีนะฮะ สงสารน้อง GG เลย GG เลย GG GG สงสาร GG นะ GG ไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้พูดเล่นเลย Dutch Irish จริงๆนะฮะ เป็นคนสองสัญชาตินะ เราต้องรวมสัญชาติไทยเข้าไปด้วยถูกต้องปะก็เป็นคนสามสัญชาตินะฮะ Dutch Irish แล้วก็ไทยนั่นเอง อ้าว สีเหลืองมันไปเอามาแล้ว สีเหลืองมันไปเอามาแล้ว เฮ้ย ทำไมอยู่ดูมีความรู้สึกว่าเหมือนกับ ทีมสีแดงของเราเนี่ยนะครับเป็นมือสมัครเล่นหมดเลย จริงไม่จริงไม่รู้แต่ดูเป็นมือสมัครเล่นทุกคนเลย รวมถึงเราด้วย <laughs> ไม่ได้ว่าเขานะ ว่าเราด้วยแหละ <laughs> เหมือนมากเหมือน GG นะฮะ เหมือน GG likes ว้าว ไม่มีใครเอา diamond เลย ไม่มีใครเอา diamond เลย โอ้โห ได้มาตั้งเยอะเนี่ย <laughs> ฉันรวย diamond แล้ว <laughs> หวัดดีจ้า ตกใจอ่ะ <laughs> ชอบคิดว่าสีแดงคือฝ่ายศัตรูใช่ไหมนะ ก็ลืมทุกทีเลยว่าตัวเองอยู่สีอะไรนะฮะ ไม่มีใครคิดจะป้องกันเตียงเลยจริงๆหรอ ถ้าไม่มีใครคิดจะป้องกันเตียงงั้นส่ง Emerald มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ <laughs> ส่ง Emerald มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันต้องการ Emerald ไว้ใช้ในการ Defense ฉันต้องการอีก3ก้อน เข้าใจปะ อีก3ก้อน อีก3ก้อน อยู่ที่ไหน ทำได้หรือเปล่า ตึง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  เอาตึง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  ตึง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  เอาวนเป็นวงกลม วนเป็นวงกลม วนเป็นวงกลม อู้ ขาหัก <laughs> เสียงเอฟเฟกต์ที่ เล่นใหญ่เวอร์ เล่นใหญ่ยิ่งกว่าดาวอังคารตึงโปะ ดาวอังคารเกี่ยวอะไร ด้วย นะเนี่ยอุ้ยภาพดับ <laughs> จอดับเมื่อกี้จอดับนี่คือใจหายเลยนะจอดับนี่คือใจหายว่าอุ้ยสวยละสวยละ สวยละ อุ้ยตายหรือเปล่าตกโลกหรือเปล่า diamond อะไรนะฉันอุตส่าห์ขน emerald มาเลยนะฮะอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอานะจ๊ะมันไม่ดีนะจ๊ะนายจ๋า จะไปใช้เหล็กเยอะจังเลยเยอะจุงบ่อย เยอะจุงบ่อย ซื้อ ซื้อแล้วก็ซื้อว้าวว้าว <laughs> เป็นอะไรเป็นอะไรอยู่ดีก็หัวเราะเหมือนคนบ้านะฮะ เป็นอะไรหรือเปล่านะสูตรลับอมตะตายนะฮะเราจะต้องใช้ Emerald ทั้งหมด8ก้อนนะฮะจอดับอีกแล้วนะฮะท่าน ในการคุมเตียงให้เสร็จสมบูรณ์นั่นเองเนาะโอเคนะฮะเราต้อง จอมันดับอะ HDMI หลัวมากคุณผู้ชมทำไงดีช่วยด้วย นะปะ เราอย่าเสลอแบบครั้งที่แล้วนะฮะครั้งที่แล้วถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ย้อนกลับไปดูเบสบอลครั้งก่อนๆนะฮะเราซื่อบื้อมาก เฮ้ยอย่าเพิ่ง ได้มาแล้ว obsidian จาน obsidian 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 หนูอ่ะ obsidian หนูอ่ะ ไอทีมติงต้อง ร้องไห้แล้วนะ คนครางมากนะท่านผู้ชมผู้ชมบอก หูจะแตกแล้ว ใช่ไหมหูจะแตกใช่ปะเออใช่ โอเค สีเหลืองมาได้ไง มันมาจากทางของฉันนั่นเองสรุปคนที่วางกับดักก็คือฉันนั่นเองว้าวฉันเองสินะเป็นคนวางกับดัก ฉันเป็นคนวางกับดักไง <laughs> ฉันเป็นคนวางกับดักเย่ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหวัดเดอะแมวเหมียว แล้วเตียงตรงนี้มันหายไปไหน <laughs> โอ้ยไม่ทันนะคือแบบ เพิ่งได้ อะไรนะ obsidian มายังไม่ทันใส่เสร็จเลยอ่ะโดนแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนนี่ก็แบบ ไม่ทำอะไรเลย งง งงมากแม่ โอ้งงงงงง ฟาร์มทรัพยากรแย่งเพื่อนนี่แหละนะมันไส้ไม่ให้ทรัพยากรเพื่อนเล่างอน งอนเล่าเชื่อ <laughs> สวัสดีจ้าฉันตายแน่ๆเลยจ้าบ๊ายบายนะจ้าใจจ๋าจ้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 า โอเค NHNJO ไหนดูซิเลือดมันเหลือเท่าไหร่ เลือดมันเหลือ9เหรอเฮ้ยทำไมเลือดเหลือเยอะจุง เชื่อหมั่นไส้นะฮะไปเกมต่อไปก็ได้นะคุณผู้ชมป่ะไปเกมต่อไปกัน สรุปเราเป็นต้นเหตุเหรอเนี่ยฮะ เยียวยาจิตใจกันในช่วงหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับเกมผ่อนคลาย YouTube ช่อง Minenine บันเทิง สาระ รวมกันในรายการสาระยามเช้าที่จะนำเกม Minecraft มาบวกกับความบันเทิง หาอะไรมากันโตเอ้ย creeper และใส่สาระเข้าไป ขุดเหมืองใน Biome Mountain เราจะมีโอกาสเจอ emerald
เอเมอรัล
ทุกวันจันทร์เวลา 6 โมงเช้า สนับสนุนรายการโดย YouTube ช่อง Minenine กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสาระยามเช้านะฮะช่วงนี้มาเยียวยาจิตใจด้วยเกมที่ผ่อนคลายลงมากันหน่อยนะจากที่ช่วงที่แล้วเนี่ยเรากลายเป็นต้นเหตุของความพินาศ อ่ะ กลับมาในช่วงนี้นะฮะเราไปเล่นเกม Blue War ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการใช่ปะเราเจอสงครามกันมาเยอะนะฮะเราก็อาจจะโอ้โหสงครามอ๋อสงครามฉันเจอยูเครนทุกวันนี้ฉันก็จะตายอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะเข้าเกมผิดอีก แล้ว กลับล็อบบี้ไง <laughs> โอเค เจอสงครามกันมาเยอะนะฮะเราอาจจะไม่ชอบกันเท่าไหร่นะฮะเจอยูเครนไปก็เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกม Dropper กันนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมมา เสียงดู <laughs> อันนี้มากเลย โอเค plug hole ก็ได้นะฮะอาจจะเป็นรูปลั๊กที่เอาไว้เสียบชาร์จมือถืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะตกผ่านรูปลั๊กแบบนั้นก็ได้ปะ plug hole ฮะ นะอาจจะเป็นรูปลั๊กที่ไว้เสียบมือถือก็เป็นไปได้นะฮะก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาด่าน western แล้วกันแล้วก็ด่านอะไรดีที่มันง่ายๆนะฮะด่าน Sandworm ไหม Sandworm ดูนะฮะเราโหวตไปละนะแต่เสียงโหวตเราจะชนะหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราติดตามชมกันนั่นเองโอเค ราว อ๋อนึกว่าตอนกลางคืนเอาไม่ใช่นะฮะ อ๋อโอเคได้ เออปึ๊บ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 ปิ้ว โอเค ได้ด่านอะไรเนี่ย นี่ได้ด่าน sandworm ตามที่ต้องการได้ plug hole ตามที่ต้องการด้วยว้าวนี่มันรูปลั๊กตรงไหนเนี่ยฮัลโหล รูปลั๊กลูกทำไมลูกถึงทำแบบนี้ เป็นรูปลั๊ก หรือเปล่า เป็น something like รูปลั๊ก yes อันนี้คือรีบลงนะฮะรีบลงรีบลงทำไมรีบลงทำไมมากำแพงเมืองจีนสวัสดีจ้า ตึ๊บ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 ประตูนี้น่าจะใกล้กว่าใช่ไหมใช่ใกล้กว่านะฮะเลือกประตูให้มันถูกนะฮะชีวิตเราจะดีขึ้นเยอะเลยนั่นเองว้าวด่านนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ โอ้ว้าวโอ้ไอ้น่าเกลียดจริงๆเลยแม่ไปถึงพื้นแล้วตาย มันมีอะไรน่าเกลียดกว่านี้อีกไหมไม่น่ารีบเลยเนาะเราใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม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 โอเคนะฮะไปทางไหนมันก็มีค่าเท่ากันแล้วจะวกกลับทำมะเขือเทศอะไรเนี่ยผมเปลืองเวลาเลยไหมเนี่ยโอ๊ยแหลกนะคนน่าจะเยอะอยู่โอเคด่าน geometry นะฮะด่านที่สมมาตอนกันนั่นเองว้าวสีสัน colorful color blue illuminatic อ๋อ มันช่างลายตาเหลือเกินโรบิน โรบินโรบินโรบิน โรบินโรบินไม่เอาสิลูกโรบินลูก อุ้ยมีแรง YouTube อย่างนี้ด้วยนะฮะ Hello YouTube <laughs> เราก็เป็น YouTube นะแต่ว่าเราไม่ได้แรง <laughs> โอเควะเราไม่ได้ Hi YT โอเค Hi YT too อ้ายตายเขามาอัดคลิปหรือเปล่าหรือเขาแค่มาเล่นเฉยๆก็อาจจะมาเล่นเฉยๆก็เป็นไปได้นะฮะแต่ถ้าติดเราไปก็สวัสดีด้วยนะฮะทั้งผู้ชมทางฝั่งนู้นและฝั่งนี้นะฮะ จะฝั่งไหนก็ช่างมันเถอะตอนนี้ฉันยังไม่ผ่านเลยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล มิสเตอร์บลาสก้านะฮะเดี๋ยวเราลองไปติดตามเขากันไหมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีเราโผล่ในนั้นไหมนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน ฉันไม่ผ่านสักทีฉัน skip ได้ไหมฮัลโหล Can I skip this skip available skip เลย <laughs> skip เลย รำคาญไม่ผ่านเฮ้ skip เลยแล้วกัน <laughs> โอ้ยอันนี้ก็ขึ้นนานนานนะเกะกะจริงๆเลย เกะกะจริงๆเลย ว้าว แต่อันนี้ skip ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นด่านสุดท้ายเนาะ ชึบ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 โอ้ ไปพลาดขั้นสุดท้ายนะครับ เป็นอะไรที่ น่าสมเพชจริงๆ เอื้อ ต้องใช้เสียงหนักขนาดนี้เลยนะครับคุณผู้ชม สปอนเซอร์น้ำดื่มเข้าได้แล้วนะฮะสปอนเซอร์อะไรก็ได้ที่มันช่วยทำให้หายเจ็บคอเนี่ยนะฮะจะเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะตอนนี้เจ็บคอมาก พูดมาอัดมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะ เหนื่อย จะตายแล้วอะไรอย่างงี้เนาะโอเค อยากรู้ว่าคนนี้เป็นใครนะฮะไหนลองติดตามสิ มีให้ไม่ให้ดูอีก โอเค หมั่นไส้นะฮะ โอเค ก็จบเกมนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มิสเตอร์อะไรนะ มิสเตอร์ DIY ไม่ใช่ <laughs> GG GG มิสเตอร์ something บลาสก้านะฮะ ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูเขากันได้นะว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ก็ไม่เห็นเขาลงคลิปมานานแล้วนะ ยังไง ยังไง สรุปยังเล่นอยู่หรือเปล่าคนนี้นะฮะ ได้ rank มาแต่ยังเล่นอยู่หรือเปล่า หรือเขาหันไปทำอย่างอื่นแล้วหรือเปล่า ไม่รู้นะ ช่างมันปล่อยเขาไป อันนี้คือเรา search มาสดๆเมื่อสักครู่นี้เลยนะ โอเค แต่ว่าการจะได้ rank YouTube เนี่ยนะฮะ เงื่อนไขมันเยอะมากนะต้องมีผู้ติดตามหลักหมื่นนะฮะ แล้วเราหลักอะไรนะฮะ คุณผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันเนาะ <laughs> เราไม่ใช่ยูทูบเบอร์สายจริงจังที่จะเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างงี้นะฮะ ก็เราเล่นขำๆนะฮะ เล่นให้ผู้ชมผ่อนคลายกันนั่นเองนะฮะ โอ้เห็นไหมเป็นคนดีอ๋อเป็นคนดีจริงๆเลยนะ สนับสนุนกันได้ <laughs> ไม่ใช่นะพูดเล่น จริงๆแล้วที่ทำ YouTube มาเนี่ยยังไม่ได้เงินเลยนะ ก็ถ้าอยากได้เงินโอนมาได้ <laughs> ไม่ใช่ ทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะ ด่าน Geometry อีกแล้วเหรอ ยากนะ ด่าน Geome เนี่ย ช่วยตัว เย็น ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยนะฮะเราอาจจะขาหักกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตกซะสูงขนาดนี้นะถึงลงน้ำก็ไม่ได้หายเจ็บนะฮะ อาจจะตายได้นะฮะ ด่านบาสนี่ ช่างเป็นเกียรติเหลือเกิน ตกลงไปในส้วมอีเหม็น โอเคไหมเหม็นเหม็นเหม็น เหม็นดอกไซอะ เหม็นดอกไซภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอะไรไม่รู้นะฮะโอเคไหม เหม็นดอกไซอะ ไซวาซิบอทินกัน ร้องเป็นไหมไม่เป็น ไซวาซินีกันและกัน ทุกวันนี้ยังฟังไม่ออกเลยนะมันพูดอะไร <laughs> นะ พูดอะไรไม่รู้นะฮะก็คือร้องไปเรื่อยอะนะฮะ <laughs> ร้องแบบร้องมั่วๆนะฮะคำถูกสะกดถูก คำร้องถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะพูดไปเรื่อยนั่นเองเป็นคนที่ค่อนข้างถนัดในการพูดไปเรื่อย เอ้ยทำไมมันด่านยากจังเลย Geometry Hello สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า Geometry คุณช่วยทำด่านให้มันง่ายๆกว่านี้ได้ไหมอันนี้มีเดียมจริงหรือเปล่าเหมือน hard เลยนะฮัลโหล ชิมิชิมิไอาฮาอาฮาชิมิชิมิล่ะอาฮาอาฮาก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 า โอ้โห ลงแบบไม่มอง <laughs> เป็นคนยังไงนะฮะลงแบบไม่มองด้วยเก่งวะเก่งวะเก่งนะฮะ skip เลยนะฮะแล้วก็กด F1 ไปนะฮะปิดรำคาญเกะกะโอเคโอเค น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน Where is water water Where is water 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 โอเค ผ่านมาได้อย่างเกือบตาย ยังไม่มีใครไปด่านสุดท้ายอีกเหรอ ใช่ไหมด่านไอริสโอ้โหดวงตาช่างน่ากลัวเหลือเกินโอ้ ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะทำไมฉันต้องมาเจอตาอะไรน่ากลัวแบบนี้ด้วยแล้วเมื่อกี้ผ่านได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ เออ จำได้ว่าด่านนี้เราเคยไลฟ์กันไปในFive Nights Hardcore นะฮะ เป็นร้อยรอบนะฮะกว่าจะผ่าน เฮ้ยเมื่อกี้เสียงใสขึ้นมาทันทีเลยนะฮะโอ้โหเครื่องดื่มขอบคุณมากนะฮะที่เข้าสปอนเซอร์ไม่ทันละ พูดอะไรอ่ะงง เมื่อกี้อยู่ดีเสียงใสทุกทีจะกรี๊ดไม่ค่อยออกนะฮะมันจะแบบเสียงแหบๆอะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้คือเสียงใสเลยนะฮะว้าว ทำได้ไงนะฮะ มีเทคนิคอะไรบ้างไหนเสนอมาสิ ลงแบบไม่มอง วายที่250ว้า ยังไม่มีใครที่หนึ่งเลยนะฮะเนี่ย ไม่ที่หนึ่งเลยสักทีฮัลโหลฉันรอนานแล้วนะ รอนานแล้วนะ รอนานแล้วนะฮัลโหล ฮัลโหล friend why ด่านลูกตานะมันแอบมองเราอยู่นะฮะน่ากลัวจริงๆเลย เนาะ ลูกตาน่ากลัวมากเอาจริงเอาจริงน่ากลัวนะดูแบบอุ๊ยเราไม่ชอบเลือดอะใช่ไหม เป็นหมอไม่ได้อยู่แล้วนะแล้วก็ไม่ได้เป็นด้วยนะฮะ โอเคชัดเจน จำได้ว่า hardcore ด่านนี้เราครั้งที่99พอดีนะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะฮะครั้งที่99จะผ่านหรือยัง <laughs> ตามสถิติเดิมนะฮะโอ้ เป็นด่านที่ช่างเมนดอกไซ แปลว่าอะไรคุณผู้ชมรู้ช่วยแปลด้วยนะฮะขอบคุณมาก ฮาเลลูยา ฮาลาลา เป็นอะไร โอ้ยหลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแล้วนะเด็กคนนี้นี่เด็กคนนี้นี่หลายครั้งแล้วนะ พูดอะไรไม่รู้นะฮะ เป็นเช้าที่ดูติงตองมาก จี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 อุ้ยจีจีอ่ะจีจีอ่ะอีกนิดนึงอ่ะใครวะอีกนิดนึงอ่ะ you know it's very close แล้วโอเคไหม Jumping before dropping can sometimes give you an advantage อ๋อกระโดดก่อนโดดเฮ้ยกระโดดก่อนลง บางครั้งจะให้ advantage แต่บางครั้งซึ่งเราเคยทำมาแล้วมัน take disadvantage โอเคผ่านที่หนึ่ง yes ที่หนึ่งนะฮะ you finish one ได้เป็นที่หนึ่งนะฮะเป็นไงล่ะเก่งปะเก่งปะเก่งแม้เก่งแม้ เก่งเนาะ GG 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 นะฮะมี redstone ตกลงไปด้วยนะฮะ น่ากลัวเนาะ มี redstone ตกลงไปด้วยน่ากลัวกว่าเดิมอีก โอเค ตายกันใหญ่เลยนะฮะ ฉันรอดแล้ว ไหนลองไปดูสิ ข้างในนี้ข้างนอกนี้มีอะไรบ้างอย่าบอกว่าไม่มี ไม่มีจริงด้วย โอ้อันนี้คือลูกตายักษ์นะฮะเนี่ย ว้าว ใครที่จบเกมได้นะฮะจะมีสิทธิ์มาดูพวกนี้นั่นเองนะฮะใครเล่นไม่จบอดนะจ๊ะ โอเควะนี่ biome อะไร Ice Spike มาใหม่ biome Ice Spike มาเพื่อ โอ้โห ยิ่งใหญ่เนาะ ยิ่งใหญ่อะ ยิ่งใหญ่เวอร์ <gasps> ยิ่งใหญ่มาก เหมือนไอก้อนไอศครีมสักอย่างนะฮะบางทีก็เหมือนก้อนไอศครีมเนาะ ชึบ teleport teleport ไปนรกกันเถอะอยากรู้ว่าไปนรกจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ จริงๆก็อยากไปนะ อยากเห็นอะ ไม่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 ดิ โหแต่ละคนอยู่ที่นี่กันหมดเลยเหรอ เฮ้ยแต่ละคนอยู่ที่นี่กันหมดเลยเหรอ จริงจังไม่มีใครอยู่ด่านอื่นเลยเหรอ ฮัลโหล มีด่านอะไรให้ดูไหมจ๊ะฉันอยากไปด่านอื่นนะจ๊ะ ไม่จะไปสิงร่างเขาทำแมวอะไรล่ะ โอ้โอ้มีคนดูด่านนี้ด้วยนะฮะโอ้ แวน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 ชนแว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 นอ๋อเห็นไหมเราก็ทำได้ แค่ไม่ทำ <laughs> โอเคเฮ้ยเราเป็นที่หนึ่งคนเดียวเหรอ จริงปะเนี่ยอยากรู้ว่า y มันต่างกันเท่าไหร่ ว้าว x y z โอเคนะฮะที่หนึ่งคนเดียวนะงานนี้ปรบมือ เป็นที่หนึ่งเพียงหนึ่งเดียวสมกับคำว่าที่หนึ่งจริงๆนะฮะ เลิศมาก โอเคเจ็บ นะ แล้วหมดนี้นะก็คือมินิเกมกันในเช้านี้นั่นเองนะก็เรียกได้ว่ามีสีสันครบทุกรสเลยนะฮะทั้งการทำสงครามเนาะรวมไปถึงว่าการกระโดดตึกฆ่าตัวตายนะมา up skill การใครอยากฆ่าตัวไม่ใช่พูดเล่นนะพูดเล่นอย่าหาทำนะอย่าหาทำนะเข้าใจปะอย่าหาทำนะอันนี้พูดเล่นเฉยๆนะก็มามีความสนุกครบรสทั้ง2รสกันเลยทีเดียวนะฮะส่วนสัปดาห์หน้าจะเล่นมินิเกมอะไรกันก็ต้องรอติดตามชมกันนั่นเองสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ แม่เช้านี้นะฮะกลายเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เตียงพังเลยนะฮะแม่แต่เราก็ไม่ได้ผิดไงก็เราเป็นคนต่อทางเพื่อไปเอา diamond ไงมันก็ไม่ผิดแต่มันกลายเป็นทางให้พวก ทีมนั้นเนี่ยนะฮะมาหาเราเองเนี่ยแหละนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆนะฮะเสียดาย obsidian ที่อุตส่าห์ไปสะสมมายังไม่ทันใช้นะฮะจบเกมซะก่อนซะงั้นเลยนะในโซน dropper วันนี้ก็มีความแบบตามใจเรานิดนึงนะฮะโอ้โหกว่าจะได้ map ที่ต้องการนะฮะโอ้โหยากจริงๆนะฮะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนี่ เล่นซ้ำซ้ำซ้ำวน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 ไม่มีด่านใหม่หรือไงนั่นเองนะฮะอ่ะนี่ทั้งหมดก็คือรายการสาระยามเช้าประจำสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ามาท้าทายอะไรกันต่อเดี๋ยวติดตามชมกันได้6 นาฬิกาสวัสดีครับ